วันนี้เราจะมาพูดถึงตราสารหนี้ของบริษัท AOT กันนะคะ ประวัติความเป็นมานะคะ บริษัทรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานไทยจำกัด เป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด บริษัทรักษาความปลอดภัย ASM Management จำกัด บริษัทรักษาความปลอดภัยพลังร่วมจำกัด และบริษัทรักษาความปลอดภัย MAI International โดยมีวัตถุประสงค์ในการให้บริการด้านการรักษาความปลอดภัย ลักษณะของการประกอบธุรกิจนะคะ คือให้บริการด้านการรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยาน มีความเชี่ยวชาญและมีประสบการณ์ด้านการรักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานเป็นอย่างดี ด้วยการทำงานอย่างมืออาชีพ ซึ่งอยู่ในระดับมาตรฐานสากล โดยมีสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย ให้การรับรองเจ้าหน้าที่ตรวจค้นบุคคลและสัมภาระ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่าอากาศยาน ได้ผ่านการอบรมหลักสูตรพนักงานรักษาความปลอดภัย รับอนุญาตทุกคน โดยผู้ถือหุ้น 5 รายแรกนะคะ หรือผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของบริษัท AOT ก็จะมี 1. กระทรวงการคลัง 2. บริษัทไทย NVDR จำกัด 3. Southeast Asia UK Thai Sea Nominees Limited 4. Steel State Europe Limited และ 5. สำนักงานประกันสังคม ก่อนที่เราจะเข้าเนื้อหาเรามาทำความรู้จักกับตราสารหนี้กันก่อนนะคะ
ตอนกองทุนรวมตราสารหนี้ คุณเมาสีครับหุ้นกู้ตัวนี้ต้องจองซื้อขั้นต่ำ100,000 บาทนะครับ เงินแค่นี้ไม่พอหรอกครับ
ฮะ ขั้นต่ำ100,000เลยเหรอ
อืมอืมอืม
ชะไม่ง้อหรอก
อืม
ไปซื้อกองทุนรวมตราสารหนี้ก็ได้ มีเงินแค่หลักพันก็ซื้อได้แล้วอะกระจายลงทุนในตราสารหนี้หลาย ๆ ตัว แถมมีมืออาชีพจัดการให้ด้วยเบล <laughs> เขาว่ากันว่าซื้อตราสารหนี้เกรดดี ๆ ยังไงก็ไม่ขาดทุน กองทุนรวมตราสารหนี้ก็คงเหมือนกันน่ะ NAV คงขึ้นเรื่อย ๆ ไม่ใช่ขึ้นขึ้นลงลงแบบกองทุนรวมหุ้นให้เสียสุขภาพจิต ฮะ ทำไม NAV ลดลงไปตั้งเยอะ เฮ้ยขาดทุนแล้ว ตราสารในพอร์ตก็ไม่ได้โดน downgrade หรือ default เลยสักตัว ไหนว่าความเสี่ยงต่ำไม่ใช่เหรอ
ความเสี่ยงของกองทุนรวมตราสารหนี้นอกจากเรื่องเครดิตเรตติ้งแล้ว ยังมีความเสี่ยงจากอัตราดอกเบี้ยในตลาด ซึ่งสำคัญไม่แพ้กันด้วย
เฮ้ยดอกเบี้ยตลาดมาเกี่ยวอะไรกับตราสารของฉันล่ะ
ถ้าอัตราดอกเบี้ยในตลาดสูงขึ้น ก็จะทำให้ NAV ลดลง แต่ถ้าอัตราดอกเบี้ยในตลาดลดลง ก็จะทำให้ NAV สูงขึ้น และอายุคงเหลือของหุ้นกู้ก็มีผลต่อราคา ถ้าดอกเบี้ยในตลาดสูงขึ้น หุ้นกู้ที่อายุเหลือมากๆ ก็จะยิ่งราคาตก กองทุนรวมตราสารหนี้แบ่งตามประเภทตราสารได้เป็น 2 ประเภท คือกองทุนรวมตลาดเงิน และกองทุนรวมตราสารหนี้ทั่วไป ผลตอบแทนที่คาดหวังขึ้นอยู่กับความเสี่ยง หากเสี่ยงน้อย ความคาดหวังผลตอบแทนก็น้อย หากเสี่ยงเยอะ ความคาดหวังก็เยอะตามไปด้วย แต่ความเสี่ยงจากความไม่รู้มีความเสี่ยงสูงสุด
ตราสารหนี้ของบริษัทนี้นะคะ หุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝงระยะสั้น ซึ่งเปลี่ยนมือไม่ได้ และมีการไถ่ถอนอ้างอิงกับหุ้นสามัญของบริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัด ที่ออกโดยบริษัทหลักทรัพย์กรุงไทยมิซิโก้จำกัดครั้งที่ 1/2564 อายุ 89 วัน ครบกำหนดไถ่ถอนปี พ.ศ. 2564 ประเภทตราสารการเงิน หุ้นกู้ สถานะตราสารสิ้นอายุ ประเภทสิทธิในการเรียกร้อง หุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ ประเภทสิทธิแฝง ไม่มีสิทธิในการเรียกถอนก่อนกำหนด ประเภทการชำระเงินต้น หุ้นกู้ประเภทชำระเงินต้นครั้งเดียว ประเภทการมีประกัน ไม่มีประกัน สิทธิการแปลงสภาพ ไม่มี หุ้นกู้ที่มีอนุพันธ์แฝง ไม่มี ตราสารที่ออกเพื่อการแปลงสินทรัพย์เป็นหลักทรัพย์ ไม่มี วันที่ออกตราสาร วันที่ 16 มิถุนายน 2564 วันที่หมดอายุหรือวันที่ครบกำหนดไถ่ถอน คือวันที่ 13 กันยายน พ.ศ. 2564 มูลค่าที่ตราไว้ต่อหน่วยอยู่ที่ 13 ล้าน สกุลเงิน บาท ผู้ออกตราสารและอัตราดอกเบี้ย ผู้ออกตราสารคือ บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชน ส่วนเว็บไซต์ก็สามารถดูได้ตามภาพที่ขึ้นให้นะคะ ส่วนผลตอบแทนก็คือเราไม่คิดอัตราดอกเบี้ย ดูได้จากวันที่ 11 มิถุนายน 2561 ถึงวันที่ 12 กรกฎาคม 2561 จำนวนครั้งที่ต้องจ่ายดอกเบี้ยคือไม่ระบุ หรือไม่คิดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองค่ะ การจัดการความเสี่ยง ความเสี่ยงด้านการเงิน หมายถึงความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการทางการเงิน โดยอาจเป็นความเสี่ยงที่เกิดจากปัจจัยภายใน เช่น การบริหารจัดการด้านสภาพคล่อง ด้านเงินลงทุน หรือจากปัจจัยภายนอก เช่น การเปลี่ยนแปลงของอัตราดอกเบี้ย อัตราแลกเปลี่ยน อันส่งผลกระทบต่อการดำรงอยู่ หรือประสิทธิภาพของกระบวนการทำงานของทอท.รวมถึงส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อทอท.ตัวอย่างความเสี่ยงด้านการเงินของทอท.ได้แก่ การขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยน การบริหารสินทรัพย์ขององค์กรไม่มีประสิทธิภาพและไม่มีประโยชน์สูงสุด การบริหารเงินลงทุนขององค์กรยังไม่คุ้มค่ากับเงินลงทุนที่ใช้ไป และความล่าช้าในการชำระเงินให้กับผู้ให้บริการหรือผู้รับจ้าง ต่อไปจะเป็นความเสี่ยงด้านราคา หมายถึงความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงราคา DW ซึ่งราคา DW อาจเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายประการ เช่น ราคาของหลักทรัพย์อ้างอิง หรือราคาหุ้น AOT ความผันผวนของหลักทรัพย์อ้างอิง หุ้น AOT อายุคงเหลือของ DW อัตราดอกเบี้ย เงินปันผลของหลักทรัพย์อ้างอิง กรณีไม่มีการปรับสิทธิ ปริมาณของ DW และความต้องการการลงทุนใน DW เป็นต้น ซึ่งปัจจัยที่สำคัญที่สุดจะขึ้นกับราคาหุ้น AOT ไม่ใช่ราคาหุ้นของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน และราคาของ DW อาจเป็นไปตามความต้องการซื้อหรือขายของผู้ลงทุนในอนาคต โดยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน หรือผู้เสนอขายรายอื่นสามารถกำหนดปริมาณของ DW ได้ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดผลกระทบกับการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น AOT และส่งผลต่อราคา DW ได้ ยกตัวอย่างนะคะ การเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการเดินทางตามวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal หลังสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ซึ่งผลกระทบที่มีต่อธุรกิจนะคะ คือความกังวลในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ของผู้โดยสารส่งผลต่อการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมการบินค่อนข้างมาก ทำให้กระทบต่อรายได้และการเติบโตทางเศรษฐกิจ นอกจากนี้ผู้โดยสารยังมีความคาดหวังใหม่ๆต่อมาตรการป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 และการบริการที่รองรับต่อการเดินทางแบบวิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal ซึ่งจะส่งผลต่อระดับความพึงพอใจของผู้ใช้บริการท่าอากาศยาน และความสามารถในการปรับตัวขององค์กรนะคะ ผลกระทบต่อธุรกิจ ปัจจุบันมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลต่อภาคอุตสาหกรรมการบินหากองค์กรธุรกิจไม่สามารถปรับตัวต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป และรักษาขีดความสามารถในการแข่งขัน ย่อมมีความเสี่ยงที่จะสูญเสียรายได้ พลาดโอกาสทางการตลาดตลอดจนไม่สามารถตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าได้ และความคาดหวังของผู้มีส่วนได้เสียอื่นๆอีกด้วย แนวทางในการจัดการ หลังสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด -19 มีแนวทางในการจัดการดังนี้นะคะ 1. มาตรการคัดกรองผู้เดินทางเข้าออกท่าอากาศยาน 2. มาตรการให้ผู้ใช้บริการท่าอากาศยานสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา และเว้นระยะห่างทางสังคม 3. จุดให้บริการแบบไร้สัมผัส และส่งเสริมการชำระเงินผ่านช่องทางดิจิทัล 4. การทำความสะอาดพื้นที่ให้บริการภายในท่าอากาศยาน 5. ผู้ให้บริการภายในท่าอากาศยานได้รับวัคซีนครบถ้วน และสุดท้าย 6. การส่งเสริมการจองที่พักและร้านอาหารล่วงหน้าเพื่อลดความแออัด ต่อไปจะเป็นแนวทางการจัดการของการปรับตัวขององค์กรนะคะ มีดังนี้ 1. การเสริมสร้างวัฒนธรรมด้านนวัตกรรมภายในองค์กร พร้อมเปิดกว้างในการสรรหานวัตกรรมใหม่ๆ จากทั้งภายในและภายนอก 2. การเพิ่มรายได้ที่ไม่เกี่ยวกับกิจการบินให้มากขึ้น เพื่อลดความเสี่ยงด้านรายได้จากกิจการการบินที่ลดลง 3. การขยายธุรกิจไปสู่การขนส่งสินค้า ได้แก่ การจัดตั้งศูนย์ตรวจสอบคุณภาพสินค้าเกษตรก่อนส่งออกและช่องทางพิเศษสำหรับสินค้าเน่าเสียง่าย และ 4. การส่งเสริมรายได้เชิงพาณิชย์ผ่านแอปพลิเคชัน จากที่เราได้ยกตัวอย่างมานั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงที่มีโควิด -19 จะเห็นได้ว่ากำไรของบริษัท AOT นั้นลดลง และบริษัท AOT ก็ได้หาแนวทางในการจัดการมาเพื่อที่จะทำให้กำไรของบริษัทนั้นเพิ่มขึ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ